ทุกคนนะครับฟังคลิปนี้จนจบเนี่ยทุกคนจะขอบคุณความทุกข์ ขอบคุณอุปสรรคขอบคุณทุกอย่างนะครับที่เข้ามา ในชีวิตเรา เพราะว่าอะไรอะครับเพราะว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งถึงวันวันหนึ่งอะ เมื่อเราสำเร็จกับชีวิตแล้วอะหรือว่าเราได้ตื่นรู้ กับสัจธรรมความเป็นจริงของโลกแล้วอะ เราจะกลับไปขอบคุณความทุกข์ครับ ตัวผมเองนะเมื่อก่อนเคยทุกข์ทรมาน ทุกข์เหลือเกินทุกข์เรื่อง ความรักทุกข์เรื่องชีวิตทุกข์นู่นทุกข์นี่ทุกข์ทั่วไปอะครับเหมือนทุกคนแล้วเราก็มาโทษทำไมชีวิตต้องทุกข์แบบนี้ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนาะที่วันเวลาเดินทางมา แล้วความทุกข์อันนั้นอ่ะมันก็ได้ทำให้เราเปลี่ยนไป ความทุกข์อันนั้นนะครับมันทำให้ผมได้ตื่นรู้ ออกจากสมมุติ แล้วตอนนี้ผมกลับไปขอบคุณความทุกข์ ผมกลับไปขอบคุณคนที่ทำให้ผม ทำให้ผมเนี่ยเห็นทุกข์ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีความทุกข์เนี่ยก็จะไม่มีตัวผมเนี่ยที่มานั่งพูดทำคลิป แล้วสอนธรรมะอยู่ทุกวันนี้ครับเพราะความทุกข์ทั้งนั้น ถ้าเกิดชีวิตผมแบบ perfect โรยด้วยกลีบกุหลาบกุหลาบผมก็ คงเหมือน คนทั่วไป ที่ใช้ชีวิต แต่ความทุกข์นั้นน่ะมันได้หลอมรวมให้ผมได้เห็นความจริง ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันเป็นเพียงธรรมชาติ ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เรา มีเพียงแค่อวิชชาจริงๆครับเรามีแค่ความไม่รู้แค่นั้นเองที่พระพุทธเจ้าบอก ไม่รู้ว่าความคิดไม่ใช่เรา ไม่รู้ว่ารูปร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่เรานะครับ มันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวนะครับ เออมันเป็นแค่เกิดขึ้น ตั้งอยู่นะครับ แล้วก็รอแค่จะดับไป แค่นั้นเองครับ แล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าเราทุกคนเนี่ย เป็นเพียง ผู้ที่เป็นเหมือนนักท่องเที่ยวอะ เป็นเหมือนคนที่ผ่านมาตรงนี้เพียงชั่วคราวไม่มีใครเลยครับ อยู่ได้ยั่งยืน ไม่มีใครเลยแล้วทุกการเกิดเนี่ยพระเจ้าบอกว่า มันเต็มไปด้วยความทุกข์มหาศาล ความทุกข์ที่ผมพูดเนี่ยนะครับทุกคน มันไม่ใช่ความรู้สึกทุกข์นะเออความทุกข์เนี้ยที่พระพุทธเจ้าบอกครับ มันคืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย แล้วมันเนี่ยเดินไปสู่ความดับไปหรือความแตกสลายหรือความตายเนี่ย อันนี้เลยเรียกว่าทุกข์ ร่างกายเนี่ยทำไมเป็นทุกข์ตอนนี้ยังแข็งแรงอยู่เพราะร่างกายเนี่ยเดินไปสู่ความแตกสลายครับ ความสูญเสีย ความพลัดพรากจากทุกอย่าง เราได้อะไรมาเนี่ยทำไมพระเจ้าถึงบอกว่าเป็นทุกข์ ได้สิ่งที่เราชอบมาได้คนที่เรารักมา ทำไมพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นทุกข์เพราะเราต้อง รอเวลาที่จะสูญเสียมันไปไงครับ คุณยิ่งรักมันมากเท่าไหร่อ่ะ คุณยิ่งทุกข์มากเท่านั้นพูดถูกไหม ในความจริงเนี่ย สัจธรรมเนี่ยที่ไม่มีใครปฏิเสธได้กระทั่งตัวผมเอง อืม ที่ผมมาทำคลิปบอกทุกคนวันนี้เหมือนผม เป็นเพื่อนกับทุกคนเหมือนผมเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน ที่แบบอยากมาบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อน สิ่งนี้มันมีความสุขนะ เมื่อเราได้ตื่นรู้แล้วอะว่าทุกอย่างมันเป็นเพียงธรรมชาติ ความคิดมันไม่ใช่เราอารมณ์โลภโกรธหลงสิ่งที่ไม่ดีมันไม่ใช่เรา เราเกิดมาเพียงชั่วคราวนะ เรามาสร้างความดีกันเรามาช่วยผู้คนให้ได้ตื่นรู้ได้มีความสุขนะ พอนิพพานเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่งนะ เออแต่ไอ้คำว่านิพพานเนี่ย ในเด็กรุ่นใหม่นะครับ มันมันเข้าใจง่ายนะมันไม่ใช่เหมือนมันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนนะครับที่มันจะยากมันเป็นเพียงแค่เรามีวิชารู้ธรรมชาติ รู้ธรรมชาติว่าความคิดมันไม่ใช่เรา ร่างกายมันไม่ใช่เรามันเป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้น เหมือนกับฝนที่มันตกเหมือนกับแดดที่มันออกแค่นั้นเองความคิดมันก็เป็นเพียงธรรมชาตินะครับเรามองอะไรมากระทบมามันก็คิดเป็นธรรมชาติ แต่เมื่อก่อนเรามีอวิชชาความไม่รู้แค่นั้นเอง มันเกิดขึ้นแล้วก็ไปจับมัน ใช่ไหมไปจับมันไปจับมันแค่นั้นเองมีคนด่ามาปุ๊บมันโกรธปุ๊บแล้วก็เฮ้ยความโกรธฉัน ใช่ไหมเนี่ยมันก็เลยทุกข์ มีคนชมมาอย่างเงี้ยโห รู้สึกดีไปจับความดีไปจับรู้สึกความรู้สึกดีอะความรู้สึกดีฉัน มันก็เลยทุกข์ไงครับ มันก็เลยทุกข์แบบนี้แต่ถ้าเกิดเราเห็นทุกอย่างเป็นเพียงธรรมชาติแล้วอะ มีคนชมก็เป็นธรรมชาติยิ้มรับขอบคุณ ใช่ไหมเออมีคนว่าก็ไม่เป็นไรเป็นเพียงธรรมชาติสรรเสริญนินทาเป็นเรื่องปกติของโลกใช่ไหมครับชีวิตมีสุขมีทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาของโลกพอเราเข้าใจความเป็นจริงแล้วอ่ะเราเจอทุกข์เราจะไม่ทุกข์เลยเพราะอะไรเพราะเราเข้าใจความจริงไง ว่าธรรมชาติมันย่อมเป็นเช่นนั้นเองแล้วทีเนี้ยโอ้โหเราจะใช้ชีวิตด้วยความสุขเลยครับเราอยากจะ รักทุกคนโดยที่ไร้เงื่อนไขเมตตาทุกคนโดยที่ไร้เงื่อนไข อยากจะช่วยเหลือผู้คนทุกคนให้ได้ตื่นรู้แล้วมามีความสุขกับปัจจุบันนี้จริงๆเลย ทุกคนกดแชร์คลิปนี้ไปนะครับกดแชร์คลิปนี้ไปแล้วบอกเลยว่า เมื่อใครได้ชมคลิปนี้แล้วเนี่ยที่ผมบอกไปเนาะจะขอบคุณความทุกข์ขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณชีวิตที่ได้เจอทุกข์ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนคุณที่ส่งคลิปนี้ให้ เพื่อนคุณที่ส่งคลิปนี้ให้เนี่ยเขาหวังดีกับคุณมากนะเขารักคุณมากนะครับเหมือนผมเนี่ย ที่ออกมาทำแบบเนี้ย ผมอยากให้ทุกคนได้มีความสุข ได้มีความสุขเพราะมันทุกข์มากเหลือเกินที่เราทน ทำตามคำสั่งความคิดนะครับใช่ไหมทำตามความสั่งความโลภความโกรธความหลงนะครับอยู่เหนือมันเลย เราไม่เป็นมันแล้วเมื่อก่อนความคิดมันคุมเราอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยเราไม่ให้มันคุมนะครับเราเห็นมันเฉยๆแค่เนี้ย ไม่ต้องอะไรเราเลือกใช้ เลือกใช้แค่นั้นเอง อะไรไม่ดีก็วางมันไปครับสิ่งที่ไม่ดีเปรียบเหมือนถ้าคิดเปรียบเหมือนยาพิษเปรียบเหมือนสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปทำตามมันเพราะมันจะส่งผลที่ไม่ดีกับเรานะครับทำแต่สิ่งไม่ดีทำแต่สิ่งที่ดีนะครับสิ่งไม่ดีอย่าไปทำคิดขึ้นมาเห็นแล้วความคิดไม่ทำทำแต่สิ่งที่ดี มีความรัก ที่ไม่ต้องการสิ่งใด ไม่หวังผลใดตอบแทน รักที่ให้รักที่สละรักที่ละรักที่วาง มีความสุขกันมากๆนะครับทุกคน